สวัสดีครับ อยู่กับผม Shocoon เองนะ วันนี้นะครับผมก็ โอ้ ถือว่าวันนี้มีหลายอย่างเซอร์ไพรส์มากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งเกม Cookie Run Kingdom แล้วก็ไม่ใช่สิ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเกม Cookie Run Tower of Adventure แล้วก็ตัวของ Doors Floor ทู นะครับผมที่อัปเดตมาแล้วนะครับผมก็เอาจริงไม่เชิงอัปเดตหรอก แต่มันเป็น Full Trailer นะครับผมเป็นตัวอย่างเต็มนะ เรียกได้เลยว่าภายใน หนึ่งนาทีสองวิมีหลายอย่างมากครับที่น่าสนใจมากเลยนะ โดยผมจะขอรีบวิเคราะห์เลยก็แล้วกันนะผมไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะ โอเคมา ซึ่งเปิดมานะผมก็ถือว่าน่าสนใจนะ เพราะห้องเนี่ยมันเป็นห้องหนึ่ง ผู้ผิดมันคือห้องศูนย์หนึ่งหนึ่งสามนะผม ซึ่งอย่างแรกแล้วผมที่ทุกคนสังเกตเห็นเลยเนาะก็คือตัวเลขเนี่ยมันจะเป็นห้องหนึ่งหนึ่งสามนะ ซึ่งมันก็ถือว่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะผมว่าทางเกมเนี่ยเขาจะให้เราเริ่มตั้งแต่ตั้งแต่ห้องหนึ่งถึงตั้งแต่ห้องหนึ่งเริ่มต้นเลยไหมหรือจะให้เราไปเริ่มอีกทีประมาณห้องหนึ่งร้อยหนึ่งนะ ซึ่งซึ่งตามหลักมันควรจะนับตั้งแต่ห้องหนึ่งร้อยหนึ่งนะผมว่าถ้าให้เริ่มตั้งแต่ห้องหนึ่งเพราะไม่จะนานมากเลยนะเออมันมันจะนานจริงนะแค่แค่ห้องหนึ่งไปถึงห้องหนึ่งร้อยนี่ผมว่าไม่นานแล้วนะประมาณสามสิบนาทีกว่าๆถ้าหาก ถ้าหากมาเล่น Door for Door ภาคหนึ่งแล้วก็ Door for two อีกเนี่ยผมว่าโหยาวยาวแน่นอนเลยนะ เร่งเสียงหน่อย นี่อันนี้ครับ อันนี้ก็เป็นตัวเรานะ ถ้าทุกคนสังเกตนะผมเขาใช้ตัวละครเดิมเลยเนี่ย ตัวละครจากเออตัวอย่างที่แล้วนะเอเวอร์ชันแบบตัวอย่างประมาณสามสิบวิกว่าๆนั้นน่ะ อืม แล้วสถานที่ครับก็เป็นห้องใต้ดินนะครับผมแล้วก็มีพวกเออมีพวกกล่องอะไรพวกนี้มีพวกหลอดไฟอะไรพวกนี้นะครับผมอยู่ใต้ดินเพียบเลยนะ นี่ครับ นี่ เออ อันนี้มันต้อง เดี๋ยวแป๊บนะ อ่า นี่ นี่ครับ โอเคมา ประมาณนี้เนาะ จะได้เห็นมุมมองหลายอย่างนะ โดยอย่างที่เห็นครับ มันก็จะมีน้ำเนาะ ซึ่งน้ำเนี่ย อันนี้ผมดูทรงแล้ว ไอ้ทฤษฎีที่ผมว่าอาจจะต้องไปทำ quest แบบหาของใต้น้ำอาจ มันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะผม มัน มันอาจจะแบบมีน้ำเอาไว้เพื่อชะลอความเร็วเฉยๆนะ เวลาผีมาก็จะวิ่งหนีช้านะผม แต่อาจจะมีแหละเวลาเราอาจจะต้องหาของใต้น้ำจริงแหละ แต่มันอาจจะไม่ถึงขั้นแบบต้องดำน้ำลึกเข้าไปขนาดนั้นนะ เออ นะครับผม เอาแล้ว ลัดมาแล้ว รีบหนีเข้าตู้เร็ว นี่ นี่ เรียกว่า รัดค่อนข้างมีการอัปเดตพลังใหม่นะผมก็คือ ดักมาจากด้านหน้านะ ไม่ได้มาจากด้านเอาไม่มาเร็วเกินอีก มันมาจากด้านหน้าได้นะ ผมไม่ได้มาจากด้านหลังนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการอัปเดตที่พูดตามตรงว่าดีนะผม เอาไว้ดักพวกที่ชอบเดินแบบเดินไปประตูข้างหน้านะ เพื่อ เพราะว่ามันจะมีบางกรณีครับที่ Rush เนี่ยมันพุ่งมาเนาะแล้วเวลาเราหาตู้ไม่เจอเนี่ยวิธีแก้ทางง่ายมากครับก็คือเดินไปตู้ข้างหน้านะเดินไปตู้ข้างผู้ผิดเดินไปประตูข้างหน้านะผมเพื่อไปห้องใหม่นะซึ่งมันก็อาจจะเพิ่มโอกาสที่เราจะได้เจอตู้นะผมแล้วก็ยื้อความตายได้ด้วยนะอืมแต่อันนี้ครับคือมาดักหน้าเลยเออซึ่งผมว่ามันไม่น่าใจร้ายถึงขั้นแบบถึงเพราะว่ามันไม่น่าจะยากขนาดถึงขั้นแบบมันจะสุ่มหรอกเพราะว่ามันต้องมีระบบการฟังเสียงอะไรสักอย่างเนี่ยที่ทำให้เรารู้ว่า Rush เนี่ยมันจะมาข้างหน้าหรือมันจะมาข้างหลังนะอืมเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเพราะว่ามันจะยากมากเลยนะคือคือเราจะทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากต้องเข้าตู้ห้องนั้นซึ่งถ้าห้องนั้นเนี่ยมันไม่มีตู้เนี่ยคือเราตายเลยนะเอออ่านี่ครับนี่อันนี้ดูจากสภาพแวดล้อมนะผมอันนี้เหมือนเราอยู่ใต้น้ำเลยเนาะอืมแล้วเนี่ยครับมันจะมีแสงของ guiding light นะซึ่งมันลักษณะของ guiding light เนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเป็นตัว guiding light จริงหรือเปล่ามันเหมือนเป็นดวงจันทร์เลยครับเหมือนพระจันทร์เสี้ยวเออพูดง่ายๆแต่อันนี้อาจจะไม่แน่ใจนะมันอาจจะเป็นไอเทมชิ้นใหม่ก็ได้เออเพราะ guiding light มันไม่น่ามาเป็นตัวแบบนี้หรอกซึ่งอันเนี้ยผมคาดขอคาดเลยนะว่ามันอาจจะเป็นอันเนี้ยเราอาจจะได้มาเจอในช่วงประมาณท้ายเกมนะผมประมาณห้องที่สองร้อยเนาะถ้าถ้าอ้างอิงตามหลักนะที่แบบจากห้องหนึ่งร้อยจากห้องหนึ่งไปถึงหนึ่งร้อยถ้าอันนี้ก็ต้องเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งไปถึงสองร้อยเนาะตามหลักนี้อันนี้จะต้องเป็นเออแสงของ Guiding Light ซึ่งผมคาดว่ามันจะน่าจะโผล่มาช่วงประมาณห้องประมาณสองร้อยแหละเหมือนตอนที่เราเออหนีหนี Figure นะผมที่เราทำภารกิจหนี Figure นะแล้วเราก็ไปเจอแสงของ Guiding Light เป็นแสงมิตินะผมที่อยู่ชั้นใต้ดินนะอ่านี่ครับต่อจากนี้มันจะเริ่มเร็วนะครับผมเพราะฉะนั้นเออถ้าหากผมผิดพลาดส่วนไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่ามันฉากมันเร็วมากเลยนะมันอาจจะมองไม่ค่อยทันนะผมอันนี้ครับก็จะมีห้องอยู่ข้างล่างนะผมซึ่งเราอาจจะต้องไปหาของนะเออแล้วมันจะเป็นทางแบบทางเข้าถ้ำอ่ะทางเข้าเหมืองอ่ะเออนะผมและตัวที่เราสิ่งที่เราถือเนี่ยอันนี้บางคนอาจจะไม่แน่ใจนะผมมันคืออะไรแต่ผมว่ามันคือแบบแบบเอาไว้ที่เกี่ยวของไหมแบบเวลาเกี่ยวเกี่ยวอะไรสักอย่างเวลาเราจะดึงหรือหรือบางทีเราเกี่ยวกับเพื่อนเราเวลาแบบการเราแบบเพื่อนตกอะไรประมาณนี้นะผมนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าน่าจะมีประโยชน์แหละโอเคอ่าอันนี้ก็เป็นเหมืองนะผมเหมืองนี่นี่ก็ทางข้างหน้าก็เป็นประตูนะแล้วก็ด้านขวาครับมันก็จะมีทางเข้าลับนะอืมเออพูดถึงทางเข้าลับเนี่ยอันนี้ผมเองก็ยังไม่แน่ใจนะว่าตัวเกมเขาจะมีการใส่ห้องห้องไปอีกแมปมึงแบบ the the เอออะไรวะ The Room ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมแต่ผมว่าเขาไม่น่าใส่หรอกเพราะว่ามันไม่น่ามันไม่น่าจะมีอะไรด้วยแหละเออผมว่านะเขาไม่น่าใส่หรอกอ่ะครับนี่โอเคมานี่ครับแล้วมันก็จะมีตัวอะไรสักอย่างครับมาเกาะตัวละครเพื่อนเรานะเนี่ยเนี่ยเกาะใหญ่เลยเนี่ยซึ่งอันนี้ผมว่าอันนี้ เออ อันนี้เหมือนจะเห็นหน้าแวบๆด้วยนะ แต่ไม่ค่อยเห็น แต่ลักษณะเหมือนแมวอย่างก็ไม่รู้ เหมือนเป็นแมวหินมั้ง เออ ซึ่งนี้ผมว่า อันนี้น่าจะมีอยู่สองอย่างครับ อุ้ย มีแสงออกจากตาด้วย อันนี้นะผม ผมคาดว่านะ อันนี้อาจจะมีอยู่สองแบบครับ คือหนึ่ง ผู้เล่นจะต้องทำ Quick Time Event หรือทำมินิเกมอะไรสักอย่างนะผมเพื่อสลัดมันนะ เออ และอย่างที่สองครับ คือเพื่อนเราอาจจะต้องช่วยนะผม เอาจริงนะ แค่คิดว่ามีตัวเนี้ยมาเกาะหน้าเราเกาะหน้าจอเราเนี่ย ผมเองก็รู้สึกขนลุกแล้วนะ คือแบบทุกคนลองนึกดิ คือแบบเราเล่นในโทรศัพท์เราเล่นในคอมอะเดินอยู่ดีจู่ก็มีตัวอะไรก็ไม่รู้มาเกาะหน้าเรานะ โคตรน่ากลัวเลย อันนี้ครับ เออ อันนี้ผมพอสไม่ทันนะ แต่ถ้าทุกคนดวงดูดีๆนะครับผม มันก็คือตัวเราตัวตัวละครอีกตัวหนึ่งที่คาดว่าเป็นเพื่อนเรานะ ระเบิดนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าระเบิดเพราะอะไร แต่ผมคาดว่ามันน่าจะเป็นห้องที่แบบห้ามอยู่นานเกินไปหรือเปล่า ถ้าอยู่นานตัวเราอาจจะได้รับ damage จนตัวระเบิดตายก็ได้นะ อืม หูแตกเลย เฮ้ยเพื่อนเอาไงดีวะ เออเราสวยแน่ <laughs> นี่ แล้วก็มีมินิเกมครับ เป็นนี่เป็นมินิเกมในเชิงแนวแบบขับ เออ ขับเขาเรียกว่าอะไรวะ ขับรถ ผมเรียกว่าขับรถก็แล้วกันอะ เป็นขับรถที่อยู่ในเหมืองนะ และคอยหลบสิ่งกีดขวางนะผม ซึ่งถ้าใครเคยเล่นเกมประมาณแบบแนว Temple Run อะไรแบบนี้นะผมก็จะรู้ว่ามันมันค่อนข้างสนุกพอสมควรเลยนะนี่ นี่ครับ นี่หลบล่าง อ่า นี่ครับ นี่ เออ อันที่อย่างอย่างที่เห็นนะครับผมเมื่อกี้มันจะมีแบบนะ อ่านี่ครับ มีแมลงนะครับผมที่บินอยู่อยู่แถวๆนี้นะ ซึ่งอันนี้ผมดูดูตัวอย่างมาสักพักมาหลายรอบแล้วผมว่าแมลงตัวเนี้ย หน้าที่ของมันคือน่าจะทำคอยทำลายหลอดไฟนะผมเพื่อสร้างความมืดนะผมว่าน่าจะมีประมาณนี้นะ ไม่น่ามาทำ damage กับตัวเราแน่อย่างแน่นอนครับผม ซึ่งผมว่าความมืดในเกมเนี่ยค่อนข้างมีผลต่อเออต่อเกมมากเลยนะผมว่ามันน่าจะมีผลต่อการ summon ผีค่อนข้างเยอะเลยนะผม แล้วก็อายครับก็ warp มาอยู่ด้านหน้านะ นี่ตามสไตล์ของอายนะผม แล้วเอออันนี้ผมเพิ่งสังเกตเนี่ย อ๋อไม่ใช่ขอโทษทีครับพอดีเพิ่งสังเกตนึกว่าเป็นอะไรสักอย่างครับต่อจากนี้มันค่อนข้างจะเร็วนะ เข้าตู้ปุ๊บแล้วก็กดรหัสนี่ แล้วแล้วเนี่ยอย่างที่แล้วมันจะมีสิ่งหนึ่งครับที่ค่อนข้างน่าแปลกใจมากเลยนะผมก็คือ ตรงเนี้ยมันจะมีเมือกสีดำมีตาแล้วก็มีฟันนะผม ซึ่งเมือกเนี้ยถ้าใครเคยเล่นเกมเรามาหลายรอบก็จะรู้นะผมว่ามันคือตัวของซีกนะเออซีกมันก็จะมีลักษณะแบบนี้เลย แต่สิ่งที่น่าแปลกคือซีกเนี่ยมันโผล่มาทุกที่ครับ ไม่ได้โผล่มาในลักษณะที่แบบมันลอยนะโผล่มาในลักษณะแบบเป็นก้อนครับ เป็นก้อนเมือกนะ เพราะฉะนั้นผมเลยคาดว่าเนี่ยด่าน The Mine เนี่ยเราอาจจะได้เจอ มันอาจจะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของซีกจำนวนมากก็ได้นะผมที่คอยจู่โจมเรานะเออ เพราะว่าถ้าหากทุกคนสังเกตดีๆนะครับผม ตัวของซีกเนี่ยก้อนเมือกซีกเนี่ยมันโผล่มาทุกที่นะแม้จะเป็นห้องมืดหรือห้องมีแสงนะผม มันโผล่มาทุกที่เลยนะ อันนี้ก็คือทำ quest กดรหัสนะผม นี่มันก็จะมี ซึ่งผมคาดว่าน่าจะมีทั้งการหมุนน็อตแล้วก็เออปรับจูนอะไรสักอย่างแล้วมีการกดตัวเลขนะแล้วก็สับคันโยกครับผม อันนี้ก็เป็นการปั่นพลังงานนะ แล้วต่อจากนี้ครับคือนี่ นี่ซีก ซีกนะครับผม แล้วก็มีแสงอะไรสักอย่างโผล่มาตรงนี้อันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะผมว่ามันคืออะไรนะ อันนี้โอโอเค ผมรู้แล้ว มันน่าจะเป็นไอเนี่ยผมว่านะ หรือไม่มันอาจจะเป็นหลอดไฟนี้ก็ได้นะผมมาเลยเป็นสีม่วงนะ นี่ครับ แล้วก็มีแมลงบินมาตอมเพียบเลย แล้วก็โอ้ยอะไรวะเนี่ย แล้วก็มีพวกเมือกเหมือนหอยทากไหม เหมือนหอยทากเกาะเต็มตัวละครเราเลยเนี่ย เออเพราะว่าอันนี้อาจจะเป็นไม่สิมันมันเรียกว่าอะไรวะเพี้ยเออเพี้ยเพี้ยไม่ใช่หอยทาก มันเป็นเพี้ยนะครับผมมาเกาะตัวเรานะ แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้ครับเกาะขานะ นี่ อาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้น้ำก็ได้นะ อุ๊ย อันอันเมื่อกี้เราน่าจะโดน damage ตายนะผม แล้วก็นี่ครับ Figure มาอีกแล้ว มาทุกห้องเลย <laughs> มาทุกห้องเลย Figure ลูกพี่ Figure เรานะผม ก็อันนี้ผมคาดว่าน่าจะเป็นมินิเกมแนวแบบเหมือนในห้องห้าสิบครับ คือหมอบนะ แต่ไม่น่าหมอบหารหัสนะผม แต่อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นแนวเชิงหมอบหาทางออกซะมากกว่านะ น่าจะเป็นมินิเกมแบบเออ มินิเกมใหญ่นะผมเหมือนเอามาคั่นไว้ระหว่างห้องห้าสิบนะ นี่ Door for two the Mines และอันนี้คืออันอันนี้ผมชอบมากครับ อันนี้ครับ มาวันที่ มาวัน วันอะไรวะ มาเดือนมกราสองพันยี่สิบห้านะผม นี่ แต่ที่ผมชอบอันคืออันนี้ครับ นี่ ตัวของกิชครับ มาเปลี่ยนระยะเวลานะ เป็น August สามสิบนะผมก็คือสิงหานะผม ซึ่งวันที่ผมอัดนะผมก็คือวันที่สิงหาวันที่หนึ่งนะ ซึ่งคลิปคาดว่าน่าจะลงวันที่สองนะผม เพราะฉะนั้นถ้านับจากวันที่คลิปผมลงก็เหลืออีกยี่สิบแปดวันนะผมก็จะได้เล่นแล้วนะ เออ เร็วมากเลย ที่ผมคาดการณ์เอาไว้คือประมาณเดือนปลายเดือนกันยาหรือไม่ก็ต้นเดือนตุลานะ แต่มาเร็วมากครับ มาเร็วกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลย เออ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าดีใจมากครับผม นี่แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นครับ อันนี้น่าจะเป็นแสงไอ้พวกเมือกซีกเนาะที่คอยติดอยู่แถวเดอะไมล์นะ แต่นี่ครับอีกอันหนึ่ง end credit นี่ อันนี้มันทุกคนอาจจะมองไม่ทันนะ เพราะระยะเวลามันค่อนข้างเลี่ยๆกันเลยนะ นี่ เออ อุ้ยน่ากลัวอยู่เหมือนกันเนี่ย อย่างที่ทุกคนเห็นครับ คือ อันนี้เนี่ย มันจะเป็นหนวดนะผม ซึ่งคนผมตอนนี้ทฤษฎีผมมีอยู่สามอย่างนะผม คือหนึ่งเป็นตัวละครใหม่ไปเลยนะ เป็นอาจจะเป็นบอส บอสของด่านของเดอะของเดอะไมล์นะผม หรืออย่างที่สองครับ มันก็คือตัวของ เออ เอ้คนที่มาขายนะผมผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะไม่เล่นนานนะผม คือคนที่มาขายของอยู่ในด่านด่านหลังเราเล่นผ่านของ The Figure ได้นะครับผม ก็จะเป็นคนที่มาขายของนะ เออที่มาตัวที่มากับตัวของเอลกอปิโนนะครับผม หรือตัวที่สามคือหรือทฤษฎีที่สามครับ ก็คือเป็นตัวของซีแหละครับ แต่เป็นตัวซีแบบร่างใหญ่นะผม ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกนะผมว่า มันมีลักษณะหลายอย่างครับ ที่คล้ายซีนะมันจะเป็นทั้งหนวดนะครับผมที่อาจจะไม่ได้เปลี่ยนเป็นสีดำแต่เป็นสีขาวแทนนะ แล้วก็มีฟันนะครับผมนี่ และที่สำคัญครับที่ผมคาดว่าน่าจะเป็นซีนะครับผมก็อย่างที่ผมเคยบอกไปนะ เพราะว่ามันเป็นด่านเนี้ยเหมือนเราจะเห็นซีกจำนวนมากครับผมที่เกาะอยู่ตามสถานที่ต่างๆ เพียบเลยนะเออ เพราะฉะนั้นเราก็แทงอาจอาจจะเป็นไปได้นะครับ อาจจะเป็นซีกตัวใหญ่นะผม แต่ถ้าเป็นซีกตัวใหญ่ gameplay มันจะออกมาเป็นแนวไหนวะเนี่ย คือคืออย่างที่ทุกคนรู้นะครับผมว่าซีกเนี่ยมันเป็นตัวคนที่ไม่ชอบให้เรามองนะผมเพราะถ้ามองมันจะหนีไปนะ เพราะฉะนั้นซีกเนี่ยผมว่านะผมว่า gameplay มันจะต้องเป็นในรูปแบบหนีแน่นอนแบบ speedrun หนีแน่นอนนะครับผมเอาล่ะครับผมก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับตัวของเอ่อวิเคราะห์ Full Trailer DOORS Floor two นะครับผมก็ถ้าวิเคราะห์แล้วมันออกมาแปลกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมพอดี คือคลิปเนี่ยผมดูได้ประมาณห้ารอบเองมั้งดูได้ประมาณห้ารอบแล้วหลังจากนั้นก็ทำคลิปวิเคราะห์เลยนะครับผม คือเสียงผมเองก็ไม่ได้พร้อมด้วยนะเพราะเป็นทางน้ำมูกแล้วก็เป็นหวัดด้วยนะครับผมมันก็ทำให้ผมอาจจะพูดติดขัดนะเอาละครับผมก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็ไม่รู้นะครับผมว่าจะมีคอนเทนต์อะไรให้ผมทำอีกไหมนะเกี่ยวกับ Doors นะผมยกเว้นแต่คอนเทนต์เล่นเกม Doors Floor two นะครับผม แต่ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ